กลับเข้าสู่ในช่วงของจับกระแสใต้ค่ะ พี่ลุงแกงแต่เดี๋ยวเราเกริ่นกันไว้แล้วนะว่าเราจะพามาติดตามในเรื่องของการประกวดเรือพนมพระจำลองวัดโพธาวาสค่ะ
ครับ
ปีนี้เป็นครั้งที่ห้าแล้วค่ะ เดี๋ยวมาแล้วว่ากติกาในการที่จะเข้าประกวดเพื่อที่ใครสนใจนะต้องทำพันปรื้อแล้วก็มีเงินรางวัลปีนี้พันปรื้อกันมั่งรวมไปถึงได้ไปติดตามถึงในเรื่องของการเตรียมความพร้อมของวัดโพธาวาสกัน
ครับ อ่าครับ
ในการที่จะเข้าร่วมประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวประจำปีนี้ค่ะ วันนี้ก็ต้องมาแล่งกันแล้วแล้วนะอืม
อ่าครับ วันนี้นะครับแขกรับเชิญของเรานะครับนั่นก็คืออ่าพระปลัดมโนวัดธรรมโชโตนะครับเจ้าอาวาสวัดโพธาวาสครับก็นมัสการพระคุณเจ้าครับ
นมัสการพระคุณเจ้าค่ะ
ครับ วันนี้ก็
อืม
พูดถึงเรื่องเรือพระแหลกเดียวก็เลยอยากจะถามท่านเจ้าอาวาสนะครับว่าวัตถุประสงค์ของการจัดประกวดเรือพนมพระจำลองของวัดโพธาวาสนี่คือเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ วัตถุประสงค์นะครับในการจัดประกวดเรือพระจำลองขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อพัฒนารูปแบบนะครับของเรือพระนะครับเพื่อว่าให้เรือพระใหญ่อันใดมามาดูแบบนะครับเพื่อจะได้พัฒนามากยิ่งขึ้นแล้วก็ให้ เยาวชนนะครับ แล้วก็ประชาชน สามารถ มาร่วม ส่งผลงานประกวดได้หมดเลยแล้วก็ไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นวัสดุแบบไหนหรือว่ารูปรูปลักษณะของเรือพระจำลองจะเป็นแบบไหนก็สามารถ
ค่ะ
เอาส่งเข้าประกวดกันได้หมดเลยครับผม
ค่ะ
ครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าแล้วค่ะท่านเจ้าอาวาสในปีที่ผ่านๆมานี่เสียงตอบรับจากผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมเป็นพันธุ์มั้งคะ
ก็เสียงตอบรับนะครับตั้งแต่ตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งถึงครั้งที่สี่นะครับก็ได้ได้รับผลตอบรับจาก
ค่ะ
น้องๆเยาวชนนะครับนักเรียนตั้งแต่ตามโรงเรียนตั้งแต่ ช่างเรือพระนะครับตั้งแต่ของคุสุราษฎร์ของตรังของนครนะครับก็มามีส่วนร่วม ส่งผลงานเข้าประกวดกันมาทุกปีครับ
ค่ะปีที่แล้วพอจำได้ไหมคะท่านว่าประมาณกี่กี่ทีม
ปีที่แล้วประมาณสิบสามทีมครับ
อืมแต่ว่าแล้วแต่เดียวคุณผู้ชมแอบถามท่านเจ้าอาวาสว่าณตอนนี้ของปีนี้นี่เท่าไรแล้วนะคะ
ตอนนี้ยี่สิบทีมนะครับ
นี่ปาเข้าไปยี่สิบ
อืม
ครับ
แล้วอืม
อันนี้ก็งงเหมือนกันอยู่ๆก็
ครับ อ่า
เออ ส่งกันมาเยอะบอกก็รับหมดนะครับมาเท่าไร
ค่ะ ไม่จำกัด
ครับ ไม่จำกัดครับ
อ่าตอนนี้ยังรับอยู่ใช่ไหมครับ
ครับจะหมดเขตรับใบสมัครพรุ่งนี้ครับห้ากันยาเพราะว่า
อ่าครับ
อ๋อ
หลังจากห้ากันยานี้ก็จะเป็นให้ให้ส่งรูปภาพมาเพื่อว่าจะได้เอาลงในเพจจะได้เป็น รางวัล Popular Vote นะครับ
อ๋อ
อ๋อ
ทีนี้ถ้าวันนี้นะครับอย่างพอมีเวลาคุณสมบัติของผู้ที่อยากจะเข้าร่วมประกวดเนี่ยเป็นผันปรือมั่งครับ
คุณสมบัตินะครับก็คือเป็นใครก็ได้นะครับยิ่งชายประชาชนหรือว่าญาติโยมนะครับก็สามารถส่งใบสมัครมาส่งผลงานได้เลยนะครับซึ่งไอ้ส่วนผลงานนั้นก็คือแบบไหนก็ได้หมดนะครับก็คือคือตั้งแต่
ค่ะ
ตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่ประถมถึงมัธยมถึงว่า
อืมไม่จำกัด
อ่าอะไรนะผู้สูงวัยก็สามารถส่งผลงานได้เลยนะครับ
ค่ะก็คือเมื่อที่บอกว่าไม่จำกัดอะไรเลยเพศอายุพื้น
ครับ
ครับ
ที่ไหนก็ได้ทั้งเพศ
ครับ
ให้ส่งใบสมัครกันเข้ามาได้นะคะแล้วก็รับสมัครจนถึงวันที่ห้าก็คือต่อเช้านี้
ครับ
ครับพรุ่งนี้วันพุธไทยครับ
อืม
ค่ะช่องทางแล้วค่ะฐานช่องทางได้ได้มั้ง
ก็คือสามารถไปโหลดใบสมัครได้ที่เพจของประกวดเรือพระจำลองได้เลยนะครับเพราะว่า
อืม
ใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ
ค่ะ
อ่า
ก็พรุ่งนี้ก็ถึงเที่ยงคืนครับ
อ๋อยังมีเวลานะ
อืม
ครับผม
ครับใครที่สนใจ
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วหลักเกณฑ์เนี่ยหรือว่าการตัดสินนี่คือใช้เกณฑ์ได้มั้งครับเพื่อคนที่สนใจเขาจะได้อ่ารู้ว่าต้องทำบันปือมั่งครับ
อืม
ครับหลักเกณฑ์ในการประกวดนะครับของเรือพระจำลองนี้ก็คือขนาดจะไม่จะไม่ให้เกินหนึ่งเมตรนะครับ
ค่ะ
ส่วน ประกอบอื่นก็ได้หมดยกเว้นเครื่องสดนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าจะเป็นเครื่องสดเนี่ย ไม่สามารถอยู่ได้นานเพราะว่าเราต้องชู
อืมครับ
เพราะว่าอีกปีนึงก็ต้องเอาเอาเช่มามาชูนะครับ
อืม ต้องอยู่อีกนานนะนะคะอืม
ใช่ครับก็เลยต้องยกเว้นเรื่องเครื่องสดนะครับ
ค่ะ
อืมครับ
แล้วก็มีกฎเกณฑ์อะไรที่ต้องบังคับไหมคะวันนี้คือกฎบังคับที่ทุกลำต้องต้องมีเลย
กฎบังคับก็ต้องมีบุษบกมีผัดโบกมีจา
อืมครับ
ค่ะ
มอนมีบันไดนาคนะครับก็คือจะใกล้เคียงครับเรือพระย่อยมากที่สุดนะครับแต่ที่สำคัญก็คือต้องมีป้ายเขียนว่าชักพระเมืองคุณดี
อ๋อครับ
อ่
ครับเนี่ยเ
อ่
า
พื่อได้
าตรงนี้
อันนี้คือ
ได้ได้ได้ว่าเออเป็นของสุราษฎร์และก็ให้เป็นรูปแบบเรือพระของสุราษฎร์ให้มากที่สุดครับ
สำคัญ อ๋อครับ
ค่ะ แต่ว่าเราไม่มีการแยกประเภทใช่ไหมคะว่าเป็นอันประเภทสวยงามความคิดสร้างสรรค์เหมือนเรือใหญ่อะค่ะ
อ่าเมื่อเรียย้ายอ่า
ก็ตอนนี้นะครับก็มีแต่ของประเภทสวยงามอย่างเดียวก่อนนะครับ
อ๋อ
อ๋อครับ
ค่ะมีประเภทสวยงามอย่างเดียวเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่สนใจอีสมัครนี่ต้องแลกกันนะว่ากติกามีพันพรื้ออันไหนที่เขาบังคับให้ต้องมีก็ห้ามคาดเหมือนกันค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ทีนี้พอว่าคนที่สนใจมารวมประกวดมาสมัครกันแล้วค่ะเรามีกำหนดประกาศรางวัลในการตัดสินแล้วก็มีการมอบรางวัลพันพรื้มั้งคะ
ก็จะมีการประกวดขึ้นในวันที่ศุกร์วันศุกร์สิบสองกันยาที่โรงเรียนเทศบาลซี่นะครับ
อืมครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าจัดที่วัดอันพื้นที่อาจจะขับเคฟก็เลยขอสถานที่กับท่านผอ.กับที่โรงเรียนเทศบาลซี่นะครับ
อืมครับ
ก็คือ ผู้เข้าประกวดสามารถส่งผลงานนะครับได้ตั้งแต่สิบโมงสิบโมงเช้า
อืมครับ
ค่ะ
จนถึงสิบจนถึงประมาณเที่ยงนะครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
แต่หลังจากนั้นก็จะกรรมการก็จะมาดูผลงานนะครับ และแต่ในช่วงเที่ยงครึ่งนั้นก็จะมีขบวนแห่จากวัดโพธาวาสแห่มาถึงถึงโรงเรียนนะครับ
ค่ะ
ก็จะเอาผลงานของปีที่แล้วและโชว์ตั้งแต่จัดขบวนแห่มานะครับ
อืม
อืม
ขบวนแห่ก็จะมีกลองยาว มีนางรำก็เหมือนกับของ
ครับ
ขบวนจริงหมดเลยนะครับ
เหมือนของเรือใหญ่ของจริง
อืมครับ
ครับผมแต่นี่
เลยค่ะ
อืม
ก็คือเราย่อมาให้เล็กแล้วก็ให้พัฒนารูปแบบของเรือพระจำลองเพราะว่าเออขันถ้าถ้า ช้างหรือญาติโยมที่ว่าจะทำเรือพระใหญ่เนี่ยก็สามารถเอาแบบเนี้ยไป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 พัฒนา
อืม
อ๋อครับ
ให้เป็นเรือพระใหญ่ได้ครับ
เมื่อเป็นอีกแรงบันดาลใจเพื่อที่เห็นถึงอาจจะ
ใช่ครับ
อืม
เกิดไอเดียอะไรถึงก็เอาไปใช้กับเรือพระของบ้านเราได้เหมือนกันค่ะแต่ว่าอันนี้เมื่อที่ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าพอมอดเคสดับสมัครเนี่ยเราให้ส่งรูปภาพไปก่อนมี
ครับ
popular vote ด้วย
ใช่ครับ
โหวตทางไหนครับ
ก็คือวันที่ห้านี้มอดเคส่งใบสมัครนะครับวันที่หกก็จะให้แต่ละทีมมาส่งรูปมาทางกลุ่มไลน์นะครับเพราะว่าตั้งตั้งหลายหลายกลุ่มไว้
ค่ะ
ก็ให้ส่งในในในไลน์ส่วนตัวมา
อืม
ซึ่งก็ วัน ก็วันวันที่เจ็ดก็จะเอาโพสต์ลงในเพจของเรือพระจำลอง
อ๋อ อ่าครับ
แล้วก็จะให้ ให้ ได้สมาชิกที่นั้นนะจะได้กดไลค์ก็คือปีนี้ก็จะเน้น
อ่า
อ่า
ยศไลค์ไว้อย่างเดียวครับ
ใครชอบลำไหนก็ไป
อ่าครับ
ครับผม
กดไลค์กัน
อ่า
ใช่ครับเคยยศไลค์เยอะที่สุดก็จะได้รางวัล
อ่า ก็ popular vote ไปเลย
ครับก็มีเงินรางวัลอีกแบบนึง
อืม
แต่วันที่สิบสองนี่
ให้ครับ
อ๋อ
เป็นแบบอันจริงที่เอามาแล้ว
ครับผม
อ๋อค่ะ
อืมครับพูดถึงรางวัลแหล่งเดียวข้องรางวัลปีนี้ครับมีปันปรือมั่งเห็นว่ามีซ่องซ่องแบบทาง Popular Vote และก็เรือจริงเลยใช่ไหมครับ
ก็เงินรางวัลนะครับ มีเงินสดเงินรางวัลนะครับเงินสด ที่หนึ่งหมื่นซองที่สองอัน
อ่าครับ
หนึ่งหมื่นที่สามมาแปดพันนะครับอันนี้ก็ทางเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีก็ได้สนับสนุนมาในส่วนนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีรางวัล Popular Vote แล้วก็รางวัลชมเชยอีกห้ารางวัลครับ
อืมครับ
ค่ะ
ส่วนที่ว่าไม่ติดรางวัลก็จะมีค่าเดินทางค่าพาหนะเนี่ย
อืม
อ่า
ให้อีกครับ
อืม
ครับ
คือต้องบอกคุณผู้ชมพันนีว่ามาประกวดครั้งนี้ แทบจะ แค่มีความคิดแค่ทำผลงานให้ดีเพราะว่าในเรื่องของการเดินทางที่พักอะไรนี่คือทางท่านเจ้าอาวาสดูแลทางแมทเลยใช่ไหมคะ
อ่าครับ
ใช่ครับ
อืม
ให้แจ้งมาก่อนเลยว่า อาจจะมาถึงวันไหนมาถึงกี่โมงมากันกี่คนนะครับ
ค่ะ
ก็จะ จะจะเตรียมไว้ให้นะครับ
อืมค่ะ
ทางอาหารการกินได้ก็มีให้ครบ
โอ้ดูแลหมดครบทุก
ครับ
อ๋อ
อย่างเลย
ผม
ครับอืม
<laughs> เตรียมตัวมาคว้ารางวัลกัน
ปี
ครับ
อย่างเดียว
อ่า
ก็
นี้ค่ะ
ครับ
บางบางบางช่วงก็คือเอ็นดูเมื่อแหละเพราะว่ามากันใกล้ใช่ไหมครับมาจากปีนี้ก็มีมาจากกรุงเทพมาสองทีมนะครับซึ่งจากราชบุรีกันซึ่งเออจะถ้าอย่างไรก็ให้แจ้งมาก่อนจะได้เตรียมที่พักได้ไว้ให้นะ
อืม
อื
ครับผม
อืมอ่าผ่านไปสนใจก็รีบสมัครมดเคสต่อเช้าแล้วค่ะ
ม ครับ
มาถึงในเรื่องนี้ค่ะท่านเจ้าอาวาสกิจกรรมครั้งนี้ค่ะจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะในงานประเพณีชักพระทอดผ้าป่าแล้วก็แข่งเรือยาวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราพันธุ์พืชมั้งคะ
ก็ ในปีนี้นะครับเดี๋ยวพอประกวดได้เสร็จนะครับ ของเรือพระจำลองเสร็จก็จะเอาเรือพระที่ได้รางวัลทั้งหมดเนี่ยครับไปตั้งโชว์ในงานจากพระจริงนะครับจะจัดซุมหมายถึงการให้ญาติโยม
อืมครับ
ผู้ที่มาร่วมงาน มาดูก็ตั้งแต่วันที่สี่ถึงสิบสองตุลาเลยนะครับก็จัดซุมนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืมเอาไปโชว์ในงานกัน
อ่า
ครับ
แต่ว่านอกจากเรือพระจำลองและพี่ล่วงแก๊งนี้
ครับ อืมครับ
ก็อืม
มีปีหน้าเตรียมฮัดแบบว่าต่อเรือไว้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าลงแข่งมั่ง
สนใจใช่ไหม
แต่ปีนี้ไม่ทันแล้วพูดถึงเรือเล็กกันไปแล้วครับปีเราเรือใหญ่มั่งครับทางวัดโพธาวาสนี้ได้เตรียมผันพือมั่งในการรวมกิจกรรมจากปลาปีนี้ครับ
ค่ะ
ก็ในส่วนของเรือพระใหญ่ของวัดโพธาวานะครับตอนนี้ก็ได้ ลงซี่นะครับก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับที่จะจะเซตนะครับ
อ่าครับ
ก็ยังเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับไม่ไม่ไม่เยอะเท่าไรก็ เดี๋ยวก่อนหลังจากเซตประกวดเรือพระจำลองเนี่ยก็จะ จะออกสื่อให้ดูกันครับหรือว่าใครจะไปดูที่ที่วัดก็ได้นะครับก็ก็ก็สามารถดูได้นะครับ
อ่า อ่าครับ
อ๋อเราก็ให้เข้าแล้วไม่ได้เป็นความลับอะไร
ครับ อ่
ไม่ไม่รับครับ
กัน
า
เพราะว่าของวัดโพธาวาสนี่ก็จะเป็นเป็นโชว์มาหลายปีเลยนะครับก็
อืมค่ะ
อ่าครับ
สามารถเข้าไปดูได้นะครับแต่ให้แจ้งก่อนเพราะว่าอยู่ในโรงบางทีต้องปิดปิดไว้เพราะฝน
ค่ะค่ะ อ๋อ
อืม
ตกฝนซาได้แบบนี้ครับ
อ๋อช่วงนี้ฝนตก
อ่าครับ
แต่ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วและเซ็ตทันแน่นอนแล้ว
อ่า
ครับเสร็จทันครับ
นะเจ้าอ่ะอืมค่ะอ่ะก็ซ่องส่วนนะคะคุณผู้ชมรอชมความสวยงามของเรือพนมพระของวัดโพธาวาสกันได้
ครับ ครับ
แล้วก็ใครที่ว่าสนใจที่จะเข้าประกวดการนี่แหละ
อืม ครับ
เรือพนมพระจำลองอันนี้น่าสนใจนะคะในช่วงท้ายค่ะให้ท่านได้เชิญชวนคุณผู้ชมที่ว่าสนใจตอนนี้ค่ะข่าวประกวดนะคะในส่วนของเรือพนมพระจำลองค่ะเชิญค่ะ
อ่าครับ
ครับก็ ในส่วนเชิญชวนนะครับก็ ในส่วนของผู้ปกครองนะครับก็สามารถแนะนำนะครับให้กับลูกหลานนะครับนักเรียนหรือว่า ประชาชนทั่วไปนะครับสามารถส่งผลงานหรือว่าเข้ามาดูผลงานได้เลยนะครับเพราะว่าการทำเรือพระจำลองเนี่ยทำขึ้นมาก็เพื่อจะได้พัฒนารูปแบบนะครับของเรือพระจริงเหมือนกันนะครับเพราะว่าสามารถเอาไปทำจริงได้เลยนะครับในส่วนไหนที่ว่า ช่างมาดูหรือว่าเห็นแล้วสามารถเอาไปพัฒนาได้นะครับในของแต่ละวัดก็สามารถ นำไปได้เลยนะครับเพราะว่าทางโครงการนี้ก็ยินดีนะครับที่ว่าจะให้งานจากพระของสุราษฎร์เนี่ยให้โตขึ้นให้พัฒนาขึ้นให้ดียิ่งขึ้นครับผม
ค่ะ
อ่าครับทีนี้ใครสนใจไปกดไลค์อ่าเพจที่เขานั่นได้ที่ไหนครับเพจที่ต้องไปโหวตป๊อปปูล่าโหวต
ก็เป็นเพจของการประกวดเรือพระจำลองเลยครับเป็นโลโก้สีส้มๆนะครับก็
อ่
search หาใน
สามารถ
า
เฟซบุ๊ก ได้เลย
ครับผม
ค่ะ
ครับอืมก็ใครสนใจก็ไปรวมกันได้นะครับแต่ว่าวันนี้เวลารายการก็หมดไปแล้วเพราะฉะนั้นนะครับขอขอบคุณนะครับท่านเจ้าอาวาสวัดโพธารามที่ให้เกียรติมารวมสัมภาษณ์ในรายการแหลงข่าวชาวใต้ในวันนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับเจ้าอาวาสครับ
ค่ะแล้วก็วันนี้เวลาของรายการแมทลงแล้วค่ะเราพร้อมด้วยทีมงาน NBT ภาคใต้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ